ครับเอง
เอาออกแค่มาเป็นตะเบิ้งอุ๋งอิ๋ง ไอ้สักอาบน้ำทุกวัน
อย่าสิเขาไก่ที่โกเดอร์น้ำประจักอาบไปเต็มน้ำเขากับ
ซื้อให้ยายเบิร์ดนะพี่น้องแล้วก็ไปซักเสือดอก
ก็เป็นคุย
อาจจะอาบอยู่กับเรียนไปอาบ
ซื้อให้ยายเบิร์ดแน่แล้วก็ไปซักเสือ
ประกาศใช่โอ้ประกาศใช่อาบแล้ว เออเลิกใส่ละ คนในรถ กำลัง
บวมนะเราอ่ะบวมนะเรา น้ำไม่ไหลละ
กดเห็นนะถ่ายคลิป
โรงเรียน วัดกราบเลยนี่แหละมันอยู่ไกลโรงเรียน
ผมเรียนอาบอยู่ผมไปเรียนอันเซ็ตแต้มใบบนเดียว น้ำไหลแห้ง
ของน้ำดีก็ได้ เคยเขาเยอะแยะบ่
พี่เปาได้แล้วครับแต่ก็อยากได้อีกอยู่ครับ คือว่ามีคนเสือให้อุ้งอิงเนี่ย เสือให้อุ้งอิงก็ได้แล้วปล่อยไส้ก็ได้
ๆพ่อคนเขาได้จานหลาย
ลาเอ้ยกินข้าว
พี่เปาได้กี่ตัวแล้วพี่
เอากินเลย
เขา
ไม่ยอดเท่าไหร่พี่
เขารถมา
ตอนนี้ต้องทำลายสถิติให้ได้50
พี่เปาเพิ่งขายได้3 ตัว
รถน้ำไงเขา
พี่เปาเพิ่งขายได้3 ตัวเอง
สถิติพี่เปาต้อง50ตัว
ถูกมาเลย
สวัสดี900ท่านค่ะ900 600
900ค่ะ
ตาหนูขี้หายแผล
ทำรายการ
90 ท่าน
แม่ปีคือบอมาแล้วแม่ปีมารถมาครับ
แรงฉันซื้อแล้วไปนั่ง
ให้ยายเบอร์2 ตัวพนะอ๋อ
เจ๊เลยสองตัว
เดี๋ยวเบอร์ร้อนอยู่กับได
ระวังเล็กอยู่บ่ไปครับ
เดี๋ยวเบอร์ว่าคอยสัก
ให้หลักเลือกเลย สีอะไรก็ได้อยากรับสีเออสีเขียวมักแม่เบา
อันนี้ให้เบอร์ เราจะเขียนก่อน ใช่ตัวละ350ครับถ้าเป็น 2x ขึ้นไปตัวละ400ใช่ไหมใช่ 2x ขึ้นไป
โอ้นี่ไงฝาก เหมือนแรกเหมือนแน่นอนหมดนะ
เบิร์ดดีแล้วว่าต้องขาย FC ดอกเขาขายได้ของ
ต้นคุ้มแล้ว คุ้มแล้วครับ คุ้มแล้วมานั่งพี่
สบายดีพี่น้อง
FC นะครับที่ใช้น้ำ
ผู้หญิงเรามาได้ก่อน
นะครับ
ไปหาขายบัตรผู้บัตร ขายบัตรผู้ขายน้ำบ่ตาพ่อน ถือเรื่องขายบัตรไปเลย
ซื้อให้อุ้งอิงแด่นแน่พ่อพ่อแม่แม่
พี่น้องครับอันซื้อบัตรแต่ผมได้ผมได้งัว
พี่แขวว่าพี่เปาเอาสีเหลืองให้ครูไก่เบอร์ L ครูไก่แล้วใส่เบอร์ M มันจริง
ไก่ใส่เบอร์ M
หมุนอย่างเดียวเลย เอาให้ครูไก่เบอร์ L ครูไก่สีใดแม่
ใส่จินตนัง
สวัสดีค่ะ
แม่ครูไก่สีแม่ครูไก่สีอะไร
สีเหลืองจะได้หือเหมือนเรา
สีเหลือง
สวัสดีค่ะ
ไก่น่าจะ M ไก่ตัวเล็ก
พี่น้องครับ
เล็กแต่เขายาว
L L
พี่น้องพี่น้อง อันผมอยากได้สีเหลืองเหยียกตัวหนึง ก็เป็นอยากได้บัตรอีกสักสองบัตรผมอยากได้งัวไปแม่ผมเลี้ยงไหม
โอ้ยบัตรต้องบัตรอ่อนเนี่ยได้งัวบัตรแข็งนี่ได้ตังค์
เอาบัตร
คนละบัตรเนี่ย
ไม่ใช่เซ่บัตร
หน้างานอย่างเดียว
อันนี้ล่ะ อันนี้ได้งัวไหม
อันนี้ได้ตังค์
ได้ตังค์5,000 สามรางวัล
โอเคงั้นมึงแบ่งกันกับกูก็ได้
คนละ2,500บ่
เออ
คนละ3,000
เอาสี่ข่อยเจ้า3,000ข่อยเอา2,000
ไปบ่เอาเปรียบเจ้าเลย
เงินกูซื้อเด้อันนี้เงินส่วนตัวนะเนี่ย120
เจ้าเอาไปก่อน
เท่าไหร่
ฮะ120
ไม่อันนี้เงินส่วนตัวนะ
แล้วบัตรนั่นน่ะบัตรงัว
บัตร
ตัว S M L
120
150นะ
บัตรออน120บัตรแข็งก็120
กดซื้ออันนี้ใช่ไหมจะได้ปึ้งนี้จะได้ไม่ต้องเอาใส่
ให้โบ๊ทหนึ่งตัวได้เปล่าครับฝากด้วย ได้ครับโอนแล้วแจ้งสลิปเวลามาด้วยนะครับ
อ่ะกดซื้ออันนี้ใช่ไหม
ได้
เอออันนี้ทิ้งเลยลูกไม่ต้องใส่
โอนแล้ว
อันนี้อะไรใบ100ใบ
เดี๋ยวพี่แขกโอเคครับพี่เปาใส่เบอร์ L ครับพี่เปาใส่เบอร์ L ครับน้องกดใส่ XL ครูเอใส่สาวสี L
คุ้มนะนี่
4L ค่ะของคุณ 4L พุ่น
พี่น้องครับ
ซื้อ6,000ได้5,000คุ้มดิ
เออก็จะตาย
คุ้มมากเลย
โอนแล้วแจ้งสลิปให้ด้วยนะครับ
กดดิ6,000จะได้รับรางวัล5,000เลิศได้ทำบุญ1,000
คุ้มเลยนะ
พี่น้องพี่น้องครับมีใครจะเหมาไหม
ทหารไปหันไป
มีใครจะเหมาไหมครับเหมาเนี่ยมันตีปึ้งนี่50 6,000เนี่ยคำสวดจับได้5,000ปั๊บเอาแล้ว
คุ้มแล้ว
คุ้ม
เจ้าได้5,000
เฮ็ดบุญอีก1,000
โบ๊ท
ทำบุญพันหนึ่ง
คุ้มนะครับ คุ้มนะคุ้มนะครับ
แต่ว่า
ด้วยนะครับ
ซื้อปึ้งนี้นะ50ใบก็จับไม่ได้ก็จับได้อีกใบดูอีกปึ้งหนึ่งที่ไม่ได้ซื้อ
ตลาดล็อกดิ
6,000ถ้วนใช่ไหมครับ6,000ถ้วนครับผมฝาก
เอาพี่ยาวมาแล้ว
ก็กลุ่มปิดด้วยนะครับผมเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้อุ๋งอิงเราอยู่บ่ได้แล้วรถไปหาขายคนขายน้ำแล้วขายบัตรก็ได้พุ่นน่ะเนี่ยปึ้งนี่ปึ้งนี่6,000นะครับผมอันรุ่นเอาครับพี่น้องพันหาพันคันดวงดีคันดวงดีกับพี่แหละพี่น้อง
ได้นะเดนเดน
ได้เบิร์ดสามรางวัล
บัตรออน120ได้งัวสองตัว
เออบัตรออนแต่ว่าอีก
อ่ะแล้วพี่ยาวมาแล้วพี่ยาวเขาจะเป่าให้พี่ยาว
มาแล้ว
โอ้ยาวมาแล้วพี่ยาวนะพี่ยาวมีแต่ 4XL อ่ะ
พี่ยาวต้อง 4XL บอก
ป๊าด 4XL จะถึงไหน
S S
ก็เห็นคนเลย
ยืนนี่ไหมล่ะมันยืนแล้ววะ
กดทำงานเลยสีแดงปุ่มสีแดง
ไปไม่ไปหรอก
ค่าจ้างกินข้าวเนี่ย
โอ้
มาแล้วมา
ยาวไปแล้ว
อาจารย์เลยข้าวไหม
มาฮอดปุ๊บมาปั๊บ
กินข้าวไม่กิน
ใช่ยังใช่ยัง
ข้าว
เอา
โอเคครับพี่แขกขอบคุณ
พี่ยาวแกต้องใส่ 4XL เนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยว
สองสาวตัว
มันเนี่ยว่า
ใส่อีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสื้อหนึ่งตัวตัวละ 350 บาท ถ้าเป็นX 2 X ขึ้นไป ตัวละ 400 บาทนะครับ บัตรนะครับ 120 หน้างาน ตอนนี้ก็ 120 เหมือนกันบัตรแข็งนะครับ ท่านใดสนจิตสนใจนะครับ ผมไปประวัติจอดประถึงเงินเอาพวกเอาครับพี่น้องครับ
ธนาคารกสิกรนะครับ
มันน้ำปลาไหม
คุณอะไรนะครับ
ซื้อเลยหมดปึ้งลุ้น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 เงิน 5,000 บาท
ตอนนี้นะครับ
ฟังฟังเดี๋ยวจะพูดอธิบายให้ฟัง
ฟังนะครับ
ในปึ้งนี้นะคะ นี่มี 50 ใบ
ครับผม
บัตรราคา120หมดปึ้งนี้ก็ 6,000
เหมาไปเลย
เหมาไปเลย
ได้ทำบุญ
เนี่ย6,000แต่ถ้าคุณจับรางวัลได้คุณได้ 5,000 คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ บอกเลย
แต่ถ้าเกิดว่าเขามี3รางวัลเนี่ยเผื่อได้15,000
เอออ่ะถูกไหมล่ะ
ใช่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 
เอ้าทำไมล่ะเนาะ
5,000 สามรางวัล
คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ตั้ง 50 ใบ
50 ใบ 6,000 แต่คุณได้ 15,000 เลยนะ เนี่ย
เพื่อจับได้ปึ้งนั่นแหละ
อันนี้คุ้มบัตรนี้ขอ
จะโอนเวิร์บซื้อ
คุณยิ่งกว่าคุ้ม
โอนเงินซื้อบัตรให้พ่อเอกอย่างเดียวเลย
ใช่
อันนี้ช่องนี้ขายแต่เสื้อ
ถ้าซื้อบัตรต้องพ่อเอกอย่างเดียวเลยนะครับผม
ใช่ค่ะนี่แบบนี้แต่จะให้คุ้มถ้าจะให้คุ้มกว่านี้ครูเอใส่เสื้อสี X นะคะ
คุ้มสุดๆ
ไปกด
สุดสุดดาวดึงสุดสุดดาวดึงเลยค่ะ
กดใส่เสื้อลาย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่พูดให้พี่น้องฟังไหม
กลับรีกลับไปไปกลับไปดูใหม่ไปไปล่ะ
กำลังขายอยู่ยกเล่ม
นี่กำลังขายเนี่ย
เล่มหนึ่ง50 ใบในราคา
6,000
บาท
6,000 บาท
รุ่นละ15,000
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
น่าสนไหมอ่ะ
ซื้อ
เนี่ยน่าสนไหมอ่ะซื้อสิการชัย
เพราะการใช่รางวัลมีวัวด้วยวัว
หน้างาน
วัวหน้างานนะครับ ถ้าใครจะไปเหมาหน้างานก็ได้นะครับ
ใช่
แม่ครับ
แต่ถ้าอยากได้วัวตอนนี้มันถือกล้องอยู่มันถือกล้องอยู่
ไปเลี้ยงไหมคะ
โอ้
ไม่ใช่วัวเด้
หอกไปเนี่ยหอกไปเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่วัว
แล้วนั่นก็มันแกกินได้มันแกกินแต่หนังมันเขากับซีหัวเอาแต่เนื้อครับ
ช่องนี้ขายแต่เสื้อนะครับ แต่ว่าจะซื้อบัตรก็จะเป็นราคาเหมา ให้น้องโบ๊ทหนึ่งตัวค่ะโบ๊ทสีอะไรวะโบ๊ท
บดอันแฟนข่อยสีเหลือง
เด้อ
เดี๋ยวอันนั้นโบ๊ทพระไม่ใช่เหรอ
ผ้าเหรอ
โบ๊ท
ได้อยู่
โบ๊ทเอาสีอะไรอาจารย์
นั่นไงนั่นดินั่นไง
ปูให้น้องโบ๊ท
โอเค
นั่นไง
พี่เอาสี
นั่นดิ
ให้โบ๊ท
จีวอนั่นเห็นนั่นน่ะ
โบ๊ทน่าจะเป็นไซส์ M
โบ๊ทใช่โบ๊ทโบ๊ทน้องโบ๊ทใช่ใช่เอาสีอะไรนะเออได้อยู่สีดูสีเข้มๆให้นางหน่อยพ่อน้อง
มีเสื้อคู่ด้วย
เออเสื้อนะ
เอาสีชมพูเหรอ
คู่อะไรกูใส่ก่อนมึงอีกใส่ที่หลัง
เขาสิเซครูมือแรกนี่ค่ะ
เออ
คุณพ่อ มิดอิมซิมบัตรที่
ไม่ยอมเลยสายบุญถูก
พี่โมดนี่
ก่อนทุ่มยืมตังค์หน่อย120เอ้ย150ซื้อถุงน่องถุงน่อง
นี่
เราเขาบอกว่าสองคนนี้ยังไม่ได้เสื้อนะ
ใช่
คนขาย
คนขายก็ยังไม่เสื้อ ใช่คนขายก็พี่พีทก็ยังไม่ได้เสื้อ
ไปแล้วอุ้ง
พี่เปาก็ยังไม่ครบสี
แน่
บอกพี่โก้จอตอนนี้ซื้อบัตร
มาแล้ว
อุ๋งอิงมาแล้ว
คนทั้งรถบัสก็ยังไม่ได้
ตอนนี้เปล่าหมดพอดีเนี่ยหมดนี้พอดี
ที่แล้วจะรอหนูกลับ
ไซส์อะไรคุย 4X สีเขียวครับพลังเงียบให้ครูเอสีเขียว
มาก็ซื้อบัตรครับ
วันนี้ก็บอกสัญญาไม่ใช่เหรอ
เอ้าคันนี้คือ
ไปนั่งก่อนแม่
มีทุกคันที่เบน
นั่งนี่ก็ได้
แม่ไปไหนเดี๋ยว
พี่สาวลูกเอาเป้าใส่เลยเพราะว่าขายรถบัสปักโข
รถก็จะเสีย
ของเราก็เสียอยู่แล้วเสียบ่อย
ปีนี้มีติดอันนี้ด้วยของไอ้นี่อากาทิอร่อยดีติดตรงไหนรู้ไหมฝาครับ
แล้วรักเปิดประตูมีอยู่ครึ่งเดียวเปิดประตูมีอยู่ครึ่งเดียวนะหน้า
สูสายใยกับบังจมูก
เอ๊ะกะทิก็เลยบูดเลย
สูสายใยผู้ใดเด่นก็มูอาจูกับขวัญกับชวชานนท์มาหมู่บ้านเด่นก็กูอยู่
โอ้ยสวยกันได้ไหม
ใช่ครับบอมแบมยังไม่ได้เสื้อเพียงเปาดู
โอเคครับฝากคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
พนักงานขายเสื้อ